ดีระวังมือเลย ขึ้นไปเลยเลยปะ ขึ้นนู้นดิ ดันเลย บิดบิดของเสือของบิดนี่เลย
ไปข้างนะ ฟังเยอะ
เล็กผมเหมือนเล็ก อยู่เครื่องเลย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร พา เอฟ ซี มา ชมกิจกรรมย่าหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้ทำ ประตูบ้านเข้าหลังบ้านนะคะ เอ่อเศรษฐกิจไม่ดี อะไรอะไรก็ไม่ดีแต่ช่วงนี้ ก็ต้องมีการพัฒนา พื้นที่นะคะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยก็จะพามาชม ช่างนะคะ ดำเนินกิจกรรม เอ่อ ทำประตู เข้าหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี ทำประตูเข้าหลังบ้านเผื่อว่ามีธุระปะปัง หน้าบ้านก็เริ่มคับแคบเข้าแล้วนะคะ เผื่ออยากเข้าหลังบ้าน ก็เลย ได้มาดำเนินการนะคะ เอฟ ซี ก็จะพา เอฟ ซี ดู บรรยากาศ พื้นที่หลังบ้านนะคะ เอฟ ซี
เรื่องนี้ไปเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็จะลงเสาประตูนะคะ
นี่กูกัน
ก็จะลงเสาประตู
ยังยังไม่แต่ง
ประตูนี้ก็จะระหว่างประมาณ ทางเข้า ก็จะประมาณห้าเมตรค่ะ เอฟ ซี กะว่าเลี้ยวจากถนนคอนกรีต ชุมชน เข้ามาก็จะเลี้ยวเข้าหลังบ้านนะคะ ก็จะมา ประมาณนี้
เอ้ย เขาต้องแต่งไปตัว มันได้อยู่ดิ
กะว่าเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปหลังบ้านก็จะเป็นหลังบ้านเมเดย์
นะ
ก็เป็นโกดังเก็บของนะคะ
ต้นทวารนั่นแหละ
ช่วงนี้หน้าบ้านมันก็จะคับแคบเข้าไปหน่อย
ตลอดนะมันอยู่ตลอดนะ
ก็เลย
เอาหมุนหมุนดูดิ
ทำประตู
หมุน เอาสะพานดูดิ
ไว้ผ่อนปลนเวลาเข้ามานะคะ
หมุนมาสินะ
ตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูเหล็ก
เออหมุนไปสินะ หมุนได้บ่ล่ะ
จะมีเสาสี่ต้นเลี้ยวเข้ามาแล้วก็มีประตูอัด
เออเออ
กันขโมย แถวแถวข้างบ้านนี้ก็จะปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงามนะคะช่วงนี้ก็จะไม่น่าดูเท่าไหร่
เอากองสิตรงเรียง เพราะว่านี่นาเหนือมันตรงเรียง
จะรกมาก
ตรง
ก็จะได้ค่อยๆปรับปรุงค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ บรรยากาศบ้านย่าหน่อยก็จะประมาณนี้ค่ะ ถนนกับ พื้นที่หลังบ้านนี้จะสูงสูงมากนะคะ สูงประมาณแปดสิบเซนได้ละมั้งจากถนนขึ้น แต่ก็จะทำเป็น เนินๆขึ้นเทคอนกรีต บางส่วน นะคะ บรรยากาศ ทางนี้ก็จะมาจากถนนใหญ่ ถนนสายเขมราชเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะ พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศ
เรื่องอยู่เนี่ยโยก เนี่ยเออค่อย
นี่ก็เป็นเข้าซอยนะคะเข้าซอยหลังบ้าน เสียงก็จะดังหน่อยเพราะว่าเขาเข้ามาตัดหญ้านะคะ ก็จะมีคนมาตัดหญ้า สวนหญ้าหน่อย ซูต้า ซูต้าซูต้า ไปไหนไปไหน องครักษ์พิทักษ์ ย่าหน่อยจะเดินนำหน้าไปเลยนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศหลังบ้านนะคะนี่ ช่วงนี้ย่าหน่อยก็เริ่มพัฒนา รั้วข้างบ้านหลังบ้าน ก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ
หมุนหมุนว่า เออ
ทำสามวัน ฝนช่วงนี้ฝนตกแฉะ ก็เลยทำงานไม่ได้สะดวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะพ่อเลยดิ พ่อเลย แข็งๆเนาะ นี่ส่วนต่อไป
ต้นต่อไปนะคะ เอฟ ซี รถไถเอ่อ ยกมา องครักษ์พิทักษ์ย่าหน่อยก็ติดตามอยู่นี่แหละ ปากแปรปากแปรทักทาย เอฟ ซี หน่อยจ้า ชิต้า สุก้าสุก้า มานี่มานี่มานี่ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว มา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  มานั่นนั่นอย่ากัดกันนะอย่ากัดกันนะ เออปากแปรนี่โง่กว่าเขานะคะ ไม่เก่งอ่ะไม่มีอะไรให้กินหรอกทักทายเฉยๆทักทายเฉยๆ ไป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  ไป วันนี้ก็จะลงเสาก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ต่อไปย่าหน่อยก็จะเอารถเข้าทั้งหลังบ้านเลย เพราะว่าหน้าบ้านช่วงนี้มันจะคับแคบเข้าแล้วนะคะ คับแคบ ค่ำกลางคืนมานี่ก็จะมีรถเต็มเลย หน้าบ้านนั่น เพราะว่าไอ้บ้านเรามันเป็นร้านอาหารส่วนหนึ่ง มันเป็นร้านอาหารมันก็เลยเอ่อคับแคบเวลากลางค่ำกลางคืนหน้าบ้านมันจะเต็มเลย เราก็จะมาเข้าหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี นี่ก็จะฝังเสานะคะนี่กลไว้แล้วนี่ ฝังไว้ลึกนะคะ ลึกมาก ตรงนี้ก็จะก่ออิฐมา ให้เป็นทางเข้านะคะ ขึ้นมาเสาขึ้นมาก็จะเป็น เอ่อ ประตูเหล็ก ประตูเป็นประตู เอ่อ ตะข่ายนะคะ แบบง่ายๆนั่นแหละ ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำ สวยทำแพงหรอก ทำพอได้นะคะ เอฟ ซี ต่อไปก็จะสะดวกสบายขึ้น ลงเสาเรียบร้อยแล้วค่อยปรับข้างหน้านะคะ เอฟ ซี ค่อยปรับข้างหน้า ย่าหน่อยก็จะสะดวกสบาย ขับ ขับรถขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวเข้าโกดังเลย หลังบ้านเมเดย์ต่อไปเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวหน้าบ้าน เราก็เที่ยวข้างหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี ก็จะสะดวกสบาย วันนี้พา เอฟ ซี มาดู กิจกรรมครอบครัวย่าหน่อย ตรงนี้ก็เป็นคอนกรีต ของชุมชน ตัวนี้ก็เป็นคลองน้ำ ชุมชนนะคะ พา เอฟ ซี มาชม ตรงนี้ก็เป็นโรงเสานะคะ ฝัง ฝังลึกมาก ฝังลึกมากนะคะ มาแล้วค่ะ มาเลย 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 ลงใส่ลงนั่นบ่ เสาเหลือจักต้นฮะ เสาเหลือจักต้นเอาเลยดิ
เหลือหลายอยู่ด้วยป่ะ
ไป
ครับ
เขาสิเฮ็ดเฮือนหน่อย
หลายหลายต้นอยู่ครับ
บ่เบิ่งจักเที่ยนะ
ครับ แล้วนาเขาก็หลายอยู่
อันนี้นายนาง
นาโอ้นาเจอครับ นาหกต้นนาครับ
นาหกเส้น
นา
เออ
อ๋อ
นะคะเอฟ
นาที่
ซี มา มายืนให้กำลังใจช่างอยู่นะคะ
อ่าครับ
ต่อไปย่าหน่อยก็จะสะดวกสบาย ออกมาจากถนนใหญ่ก็เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย ปิดประตูกึบกับ ต่อไปก็จะมาเคลียร์พื้นที่ข้างบ้านข้างไอ้ประตูนี้ปลูกต้นไม้สวยๆเออ แต่ก่อนนี้ไม่ได้ทำประโยชน์มันก็เลยรกรุงรังค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้ทำประโยชน์ ก็เลย รกรุงรัง ต่อไปก็จะเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดสะอ้าน ว่าจะน่าดู
บ่ตรง
จริงแต่เดียว
โอ้ของแท้เนาะโอ้
อึบอึบอึบ
โอ้ยไม่ดีไม่ดีกันนะเนี่ย
อันนี้แม่งย้ำมาสิ
อึบอึบอึบ
พี่ย้ำมาสิ
มายุบไปต้องถึงลงเลย
เอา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 
โอ้ยนอนจ่อย มือปืน ลูกอาจารย์เอ้ยลงงาน
เอ
ซอยแน่นอนครับ
ถูกครับอ่ะ
อ
เดี๋ยวแจ้งนะ รถจ่อใส่เด้อ
เอาเอาแนวมา
ต้องเครื่องกันนี่ก้มห่าง
ผมหาส่งทางเสาก่อน
โอ้จอที่หลังเนาะ
อืม
เอาใส่คัดไปก่อนกันลุง
เอาแนวเอาเขาดีดีเอาอันเศษกระเบื้องมา
มาคัดไปก่อน
คัดไว้
อันไหนทั้งหมด
เอาลงรถ
เนี่ยปึ๊บ
อืม ถ้าจะเอาขึ้นเอาต่อไปเอาลงอีก
ปรับปรุงพื้นที่ไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เพื่อความสวยงามสะดวกสบายและปลอดภัย ค่อยทำไปเนาะ
ทำอย่างนี้กิน
อันนี้มันคือเป็นอันนี้เอียง มีน้ำอยู่บ่
แม่นครับมันบวมเพราะว่ามันบ่แน่นนะครับ
บ่
อืม
มันหน้าฝนครับ
บ่ ว่าแม่นท่อน้ำบ่มีนะเนาะ
เอาก้อนใหญ่นะเอามา นี่ขึ้นไปด้วย เอามันขัดไว้นะ
ปรับปรุงค่อยปรับปรุงไปค่ะอีกที
เออมันขัดไว้นะ
เอาก่อนหน่อย เอาเขาทั้งคุณดี
นี่จะโอ้
อืมของผม
นี่แหละเขาจะ
เฮ้ยครับ เดี๋ยว
ก็จะประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี อ๋อ โอ้โหสิบหกนาทีนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อีกนะคะ ขอแย่หน่อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจ ผู้ติดตามใหม่ก็มีคนกำลังคนใหม่กำลังจะติดตามก็มีย่าหน่อยก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ย่าหน่อยคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะทุกท่านนะคะขอลาก่อนจ้า